เฮ้ยโยสวัสดีครับทุกคนครับอยู่กับผมอีกแล้วนะนิจิคือเดิมเพิ่มเติมคือไม่มีอะไรดีนั่นเองนะครับเดี๋ยววันนี้ครับเรามารีวิวเลยครับอดีตนะครับที่เราเคยได้มาครับแล้วก็วันนี้เนี่ยน้องได้กลับมาสู่ทีมเราแล้วนั่นเองก็คือน้อง CONY สล็อตนั่นเองอยู่ในหน้าจอตอนนี้นะครับโอ้โหบอกเลยว่า ภูมิใจมากนะครับดีใจมากเลยที่ CONY สล็อตเนี่ยได้กลับมาสู่ ID เรานั่นเองนะครับส่วนใครที่ไม่รู้นะครับว่าเอ้ยผมมีสล็อต9ดาวนะครับและสล็อต9ดาวผมหายไปไหนเนี่ยนะครับเดี๋ยวผมจะ เอาคลิปมาให้ข้างบนนะครับเดี๋ยวมันมี pop-up ขึ้นมานะครับก็กดไปดูกันได้นะครับมันก็คือประวัตินั่นเองนะครับตอนว่าทำไมนะครับทำไม CONY สล็อต9ดาวผมถึงหายไปนั่นเองนะครับตอนนี้ก็คือได้กลับมาแล้วนะครับไม่เล่าเรื่องเขาแล้วกัน นะครับ CONY สล็อตนะครับเป็นตัวธาตุมืดตัวป่วนยืนไกลนะครับเด่นๆของเขาเลยก็คือเขา stun โดนทุกธาตุครับเขาจะคล้ายๆเจม่วงครับไม่ต้องใส่โดนแน่นอนเขาก็จะ skill แม่นมากๆครับ stun ยกแผงครับ stun ข้ามหลังแล้วก็ summon เนี่ยบางจังหวะจะ stun จะ summon ขึ้นข้างหน้าเลยแล้วก็บางจังหวะจะ summon ขึ้น ตรงกลางของศัตรูเลยนะครับซึ่งในเกมป้องกันเนี่ยนะครับสล็อตเนี่ยเขาจะเก่งในเกมป้องกันมาก คือแบบในเกมป้องกันเนี่ยสล็อตเขาจะ summon ข้าม2เสมอเลยนะครับคือมันจะเป็นตัวที่ดีมากยืนไกล stun แล้ว มี summon ด้วยนะครับ summon ตีได้และเดินได้อีกนะครับความสามารถเป็น last attack แล้วก็เป็น ตัดแร่นะครับเป็นตัดแร่เนาะตอนนี้ยังไม่เป็น9ดาวนะครับถ้าเป็น9ดาวแล้วเนี่ยก็จะมีความสามารถเยอะแยะไปหมดแล้วทำไมวันนี้หมุนอีกนะ ผมไม่เข้าใจว่าทำไมมันต้องหมุนนะครับอ่ะ ความสามารถ9ดาวนะครับที่แนะนำก็คือสร้างร่างโคลนนะครับออกมาเยอะเลยเนาะตอนนี้ผมยังเป็น hyper อยู่นะครับเพราะว่าเพิ่งได้มาเมื่อวานนี้นะครับเดี๋ยวคลิปนี้เรามารีวิวกันเนาะ เกียร์ครับก็เป็นธนูศักดิ์สิทธิ์คริสต์มาสนะครับเป็นโดนแน่นอนเนาะเป็นรองเท้าแล้วก็เป็นกระดิ่งนะครับเซตเกียร์แบบพื้นฐานเลยที่แบบเราผสมผสานกันมาเนาะแร่อาจจะเยอะหน่อยแต่ก็ไม่ได้ถึงน่ากับน่าเกลียดเกินไปเลยประมาณ900นะครับ เดี๋ยวลองไปเล่นใน stage ให้ดูนะครับว่าเอ้ยใน stage เนี่ย CONY สล็อตเขาเป็นยังไงเนาะเผื่อใครไม่เคยเห็น CONY สล็อตนะแต่จริงๆแล้วก็น่าจะรู้จักกันดีแหละนะครับในเกมป้องกันเนี่ยใช้กันเยอะแยะมาก มา CONY สล็อต เฮ้ยน้องกลับมาแล้วเดี๋ยวผมก็จะพยายามปั้น max ย้อนหลังนะครับแล้วก็ทำเป็น9ดาวย้อนหลังอีกรอบหนึ่งนี่ buff หน้าป้อมทีหนึ่ง แล้วก็การออก skill ของเขาเนี่ยเขาจะสะบัดพัดแค่ทีเดียวครับแล้วก็ summon ติดเลยเป็นตัวที่ skill ออกเร็วมากนี่เห็นไหม สะบัดพัดนิดเดียวแล้วก็ summon ติดเลย นี่เห็นไหมนะครับถ้าเขาเนี่ยจะไม่แบบไม่เวอร์วังอลังการไม่ถ้าไล่ skill เขาจะไม่เยอะนะครับแต่ว่า summon ของเขาเนี่ยก็จะออกมาแบบรวดเร็วเลยนะครับ นี่ครับแล้วก็เวลาเจอกับธาตุแสงนะครับเวลาเจอกับตัว damage ธาตุแสงพวกมายากลพวกบาร็อกพวกบวนบอสผู้กำกับอะไรเงี้ยนะครับเขามี last attack อยู่ครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็จะติด last attack ได้นี่นั่นเองนะครับติด last attack บางทีก็ติด stun ได้ติด summon ได้เนาะ นี่แน่นี่นะครับ เอ๊ะแปลกๆ <laughs> ผมลืม ระดับสูงนี่นะครับลืมเปิดกราฟิกระดับสูงเราจะได้เห็นว่ามันยืนอยู่หลายๆตัวนี่ นะครับเดี๋ยวมาดูกันครับว่าใน PVP เนี่ยมันจะป่วนแค่ไหนแต่ตอนนี้เดี๋ยวขอให้มันชนะก่อน <laughs> ตัวนี้ไม่มี damage เลยนะครับคนนี้สล็อตยังไม่มี damage เลยเนาะก็ไม่แนะนำให้ใส่พวกพลังเวทโจมตีพลังโจมตีกายพวกนี้ไม่ควรใส่เลยเนาะเราควรใส่ตัวเป็นสายตัวป่วนล้วนเลยนะครับหลบ skill ต้าน skill ลดแร่แล้วก็พลังชีวิตลด cooldown ranger นะครับประมาณนี้เลยนะครับเป็นค่าที่เราควรใส่เนาะแล้วก็อีกอันนึงถ้าใส่ได้ก็ดีมากก็คือโจมตี skill โดนแน่นอนนะครับหรือ skill เบิ้ล ก็จะเป็นไอ ใส่เป็นไอตัวบอลหน้าร้อนนะครับที่เป็น8ดาวก็ได้ครับมันก็จะทำให้มันออก skill เบิ้ลนะครับมันก็จะ stun summon ติดรัวๆได้นั่นเองนี่นะครับ ไปได้เวลาตีป้อมแล้วนี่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 นะครับ summon ของสล็อตเนี่ยนะครับในเลเวลสูงๆเนี่ยมันถึงจะถึกมากๆแล้วก็ตีแรงมากๆเนาะนะครับแต่ว่า140เนี่ยก็อาจจะไม่ค่อยเห็นผลน้องเท่าไหร่นะครับน้องมีกันน้ำแข็งด้วยนะครับ แต่ถ้าเป็นร่าง hyper max 9ดาวหรือ9ดาว max เนี่ยนะครับตัว summon สล็อตเนี่ยจะค่อนข้างถึกนะครับแล้วก็ตายยากนะ ไปดูใน PVP กันครับมาลองดูกันเลยนะจ๊ะเจอบอลล็อกเลยเหรอ ขอคัดนิดนึงครับขอคัด นะครับ ชึบชึบชึบไม่มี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 โอเคมีโดนแน่นอนอยู่แค่บอลล็อกนะครับไป ทีมผมจะมี stun อยู่แค่2ตัวนะครับจะมีเมกุมินกับมีสล็อตนะครับเมกุมินเนี่ยเขาจะ stun แคบๆนะครับถึงความกว้างของ skill ของเมกุมินเนี่ยเขาจะสูงใช่ไหมแบบ400 300 400ใช่ไหมเมกุมินเนี่ยความกว้างของ skill จะเยอะแต่ว่าจริงๆแล้วตอนเอามาใช้จริงๆเนี่ย stun ก็จะอยู่แค่วงแคบๆนะครับเราก็เลยจะสังเกตเห็นได้ง่ายนะ อ่ะโหโดนติด ดูสิมีใครโดน stun บ้างหรือเปล่าครับ ชึบชึบ summon สล็อตติดบ้างไหม ตอนนี้เรายังไม่เห็น summon นะน้องตายหรือเปล่า สล็อตตายแน่เลยนั่นไงผมว่าแล้วเชียว เจอบาร็อก9ดาว max แบบนี้น้องก็ไม่ไหวเหมือนกันนะครับไอ้ชึบชึบชึบโอ้โห น้องเป็นธาตุมืดด้วยครับน้องแพ้ทางแบบเต็มที่ ย้อนกลับไป เอาละจังหวะนี้ ชึบขอกดแช่แข็ง สล็อตติด summon หน่อย โอ้โห ติด summon ไม่ไหวครับ โหเบาล็อกแรงจริงครับ ชึบชึบ ได้แล้วด้วยความที่ยืนไกลครับ CONY สล็อตพอยืนไกลปั๊บก็จะมีประโยชน์ต่อทีมนะครับโอ้แต่ว่าทีมผมตอนนี้ก็ตัวยืนไกลมีเยอะเหมือนกันนะครับ ไม่เห็นสล็อต stun เลยเพราะว่าเจอบาล็อกแบบ ยุยปุยปุยปุยยำเขาเรียกว่าปุยปุยยำ <laughs> โดนบาล็อกแบบเต็มที่เลยเมื่อกี้เดี๋ยวรอ หลีกเลี่ยงนะครับลองหลีกเลี่ยงบาล็อกนิดนึงนะครับไม่รู้ว่าจะหลีกเลี่ยงได้ไหม แต่แถวนี้ยิ่งแบบยิ่งหนักด้วยโอ้โหนี่ก็บาล็อก โอ้โหโดนแน่นอนกันทั้งทีมปะเนี่ย อัปเกรดธาตุด้วย โหอัปเกรดธาตุเยอะมาก ชวบ หมุนอีกแล้วคนไทยข้ามก่อนนะครับขอหลีกเลี่ยงเบาล็อกนิดนึงจะมีสักทีมไหมที่เขาไม่มีเบาล็อกอะ <laughs> โอเคทีมนี้ปะ ทีมนี้ไม่มีเบาล็อก damage แสงไม่มีโอเคพอน่าจะพอได้ นะครับน่าจะพอได้เนาะ เขามีตัวบินหนึ่งตัวเดี๋ยวเอามายากลออกก็ได้นะครับทีมนี้เนาะเดี๋ยวเราเอามายากลออกแล้วก็เอาตัวกันบินเข้ามาช่วยนะครับ โอ้ยเกมหมุนแบบหมุนมากอะ <laughs> เกมหมุนมากอะคือช่วงนี้เกมเป็นอะไรเนี่ยขยันหมุนจริงๆเลยเว้ย จะทำอะไรนี่คือหมุนนานมากจริงๆนะครับคลิปนี้ที่มันดูแบบดูเยอะๆเวลาดูเยอะๆก็เพราะว่านี่แหละมันหมุนนี่แหละครับ ไปเลยฮะสกัดกั้น unit บิน นี่ตัวกันบินที่เราใช้มาตลอดครับ ตัวเซลลี่หมักลุก เอาละไม่มี damage ธาตุแสงครับมาดูซิว่าตัวโคดี้สล็อตนะครับจะยังพอยืนนะครับส stun ปล่อย summon ได้เหมือนคนอื่นไหมเนาะ ออกมาแล้วน้อง buff หนึ่งที่ สะบัด น่าออกมาแล้ว summon โอ้โห summon โดนเปลี่ยนร่าง นี่ summon ออกมาอีกแล้ว นี่ในเกมเล่นเองอาจจะไม่ค่อยเห็นผลครับจริงๆคนนี้สล็อตในเกมป้องกันนี่ดีมากนะครับเพราะว่ามัน summon มันข้ามอย่างเดียวเลยนะครับตัว summon ของมัน ไปเลย ปัดปัดปัดหน่อย ปัดหน่อยสล็อตปัดหน่อยติดข้างหน้าครับ นี่นี่นี่น้องติดอยู่ข้างหน้า summon สล็อต summon ขึ้นมาหน่อยโอเคยังยืนได้ครับ พอไม่เจอเบลล็อกปั๊บโคนี่สล็อตคือโอเคเลย นะครับเมื่อกี้เจอเบลล็อกหนักไปหน่อย วิ่งกลับมาด้วย วิ่งกลับมาสะบัด สะบัดสะบัดโดนใครบ้างโอ้โหโดนอยู่ stun โอเคนะครับ นี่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 แล้วก็ ตัว summon นะครับ summon ของสล็อตเนี่ยนะครับมันจะคล้ายๆของ summon อโดบิทนะครับก็เพราะว่ามันจะถึกนะครับมันจะค่อนข้างถึกแล้วก็มันจะเป็นตัวแทนของสายพลังเราได้นะครับอย่างเช่นถ้ามันออกมาเยอะๆเนี่ยนะครับถ้า summon ออกมาเยอะๆเนี่ยเรามี buff เกาะเลือดนะครับ buff อมตะให้เนี่ยนะครับมันก็จะกลายเป็นแนวหน้าให้เราได้นะครับจะกลายเป็นกำแพงจะกลายเป็นแบบตัวแท้งอีกตัวหนึ่งเลยก็ว่าได้นะครับ summon ของสล็อตเนี่ยจะช่วยเราได้เยอะเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นคนที่สล็อตเนี่ยก็จะเป็นตัวป่วนนะครับป่วนแล้วก็เป็นตัวที่ summon ตัวสายพลังมาให้เรานะครับมันก็จะทำให้ศัตรูเนี่ยเจาะเข้ามาได้ยากขึ้นนะครับบางเกมเนี่ยนะครับบางเกมเราจะเห็นว่าในตัวสล็อตเนี่ยนะครับเขา summon ออกมาได้แบบเยอะมากนะครับจนแบบบางทีสายพลังของฝั่งตรงข้ามตายหมดแล้วแต่สล็อตยังยืนอยู่เป็นฝูงเนี่ยนะครับมันก็จะทำให้เราเนี่ยต่อสู้กับเขาได้ยากขึ้น โหทีมนี้ มีธาตุแสง9ดาว max 2ตัวเลย อ่ะลองดูนะครับแต่เขาไม่มีโดนแน่นอน นะครับเขาไม่มีโดนแน่นอนเดี๋ยวเราเอามายากลมาช่วยอีกตัวหนึ่งเดี๋ยวไม่ไหวฮะ เขาไม่มีโดนแน่นอนก็จริงครับแต่เขาเป็น9ดาว max เนาะ เราต้องเอา มายากลมาช่วยยื้ออีกตัวหนึ่งนะครับแล้วก็เดี๋ยวลองให้สล็อตเขา summon ไปเรื่อยๆนะครับ มายากลพร้อมอ่ะเออว่ะมายากลกับสล็อตนะครับเป็นตัวที่ มา พร้อมกันใช่ไหมถ้าผมจำไม่ผิด CONY สล็อตกับไอ มายากลเนี่ยมาพร้อมกันนะครับแล้วก็ได้อัพขึ้นเป็น9ดาวพร้อมกันด้วย ผมได้ครบแล้วทีนี้นะครับได้กลับมาอยู่คู่กันแล้วนะครับเอา2 CONY สล็อตกับบาวมายากลนั่นเองนะครับแล้วมันก็ยังหมุนอยู่นะครับหมุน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  <laughs> ยมทูตวิ่งมาแน่เลย โอ้ยนาฬิกาปลุกเหรอโอ้ผมนึกว่ายมทูตจะวิ่งมาสิเป็นนาฬิกาปลุกครับ ชึบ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  โอ้โดนตัวหนืดแน่เลยอย่างนี้ โดนตัวหนืดแล้วตอนนี้เขาเป็น9ดาวแม็กด้วยไง ชึบชึบ stun โดนไหม stun โดนนะ เราสังเกตได้จากเลมครับเมื่อกี้เลมยืน ตอนนี้ทีมผมก็จะกลายเป็นตัวป่วน2ตัวหลักเลยก็คือจะเป็นเจมม่วงกับสล็อตครับเราก็จะมีแบบมีสถานะเต็มที่ให้เขาเลยนะครับมี stun แล้วก็มีตัวเปลี่ยนร่างนะครับเอาดิโอ้โหเลม โดน stun เต็มที่ครับเลม พัดกลับมาครับเรา โอ้โห ขีปนาวุธแม่นเกินไปแล้ว พัดกลับไปครับ แช่โอ้ยบาวล็อกดอกเมื่อกี้ จบแล้วอย่างนี้ครับ โอ้เกินไปเมื่อกี้ บาวล็อกดอกเมื่อกี้ตายหมดเลยครับข้างหลังผมไม่ ตายหมดเลย จบเลย บาวล็อกเมื่อกี้โอ้โหโหดร้ายมาก แล้วตอนนี้คือเลมก็ผลักรัวๆเลยน่าจะแพ้ครับ แพ้ดอกเมื่อกี้แหละนะครับบาวล็อกมันลงตุ้มเดียวคือจังหวะเดียวเลยครับโอ้โหน่าเสียดาย โอ้โหไม่มีโดนแน่นอนว่ะแต่บาวล็อกมันโกงกว่าจริง เอาสิเอาสิ โอ้โหเลมผลักออกแบบน่าเกลียดมาก โอ้โหฝั่งตรงข้ามก็มีสล็อตนี่หว่า เห็นไหมทุกคนเห็นไหมสังเกตเห็นไหมสล็อตในเกมป้องกันครับตัว summon มันจะมาติดตรงกลางเลย นะครับมันจะ summon ข้ามมาไกลๆเนาะ นี่แหละเกมป้องกัน CONY สล็อตมันเก่งมากจริงๆ โอ้โหจังหวะเดียวเลยเมื่อกี้แพ้เลยนะครับบาวล็อกตุ้มเดียวหายหมดเลย <laughs> โอ้ไม่น่าเลยเมื่อกี้ ไม่น่าเลยไม่น่าเลยโอ้โหฝั่งตรงข้ามมีสล็อตด้วย ไป นะตอนนี้ก็แพ้ไปตามระเบียบ โอ้ไม่มีโดนแน่นอนอ่ะแต่เรามีตั้ง5ชิ้นนะ เอาอีกแล้วเข้าอีลูปเดิมอีกแล้วก็คือโดนเกมโกงอีกแล้วนะครับโดนบอทมันเอาเรื่องนะครับอ่ะไม่เป็นไร แล้วก็ต่อไปเล่นต่อไป คนไทยข้ามก่อน คนไทยข้ามก่อน ชึบชึบ บาร็อกโอ้โห โอ้โหธาตุแสง damage 3ตัวใส่โดนแน่นอน คงไม่ใช่แหละ เฮ้ยตัวบิน2ตัว โอ้โหนี่สล็อต9ดาว max เฮ้ยลองเล่นดูอ่ะเดี๋ยวเรามาลองดูกันหน่อยว่าถ้าเป็น CONY สล็อต9ดาว max เนี่ยในเกมป้องกันเขาจะเป็นยังไง แล้วก็เมื่อกี้เขาไม่ได้ใส่โดนแน่นอนนะ เราลองมาดูกันครับว่าในเกมป้องกันเขาจะเป็นยังไง โอเค อ่ะ ลองเทียบกันชัดๆเลยครับผมเป็นแค่ hyper 140ของเขาเนี่ยนะครับเป็นเลเวลเท่าไหร่นะ180เป็น9ดาว max ด้วย ไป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  ชึบ ชึบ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  summon slot เราติดแล้วครับ summon slot ชนกันแล้วครับจังหวะนี้ ตีกันเองแล้วตอนนี้นะครับสล็อตกับสล็อต H H H โอ้ยโห skill ใครอ่ะ โอ้มายากลเหรอ เฮ้ยเดี๋ยวมายากลมันแรงขนาดนี้เลยเหรอมันแรงถึงขั้นไอ้ไว้ตายเลยเหรอ เฮ้ย จริงดิ มายากลเมื่อกี้เห็นชัดเจนเลยอะคือไอ้ไว้หงายหลังไป 3-4 ตัวเลยอะแล้วตายเลยเฮ้ยมายากลมันแรงขนาดนี้เลยเหรอ <laughs> ขอดูเกียร์หน่อยสิ มายากลก็ไม่ได้ใส่เกียร์อะไรที่มันดูเวอร์วังนะเมื่อกี้ ขอดูหน่อยสิ เฮ้ยมายากลพลังโจมตีกายก็เดิมๆนี่ เออว่ะพลังโจมตีกายก็เดิมๆไอ้ไว้เราตายได้ไงวะ <laughs> งง โอเคเกมสุดท้ายครับ ไปกันต่อ รีวายเมกุมินม็อบ โหตัวกันบินเขาไม่มีตัวบิน เลมใส่โดนแน่นอนโอ้โหโดนแน่นอน3 4โอ้อนุบิส9ดาวไม่อีกแล้ว อ่ะลองดู เขาไม่มีตัวบินเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะเอามายากลกลับมา โหแต่เขาแบบตัวเขาก็ตึงอยู่นะ มาเลยเดี๋ยวเราใช้ slot stun ครับรอใช้แบบ ใช้จังหวะ stun เยอะๆไปเขามี Necromancer ครับ Necromancer เนี่ยถึงอันจะ skill ไม่ค่อยแม่นแล้วนะครับแต่ถ้าใส่โดนแน่นอนแล้วก็มันเป็นร่าง max เนี่ยนะครับถ้าเจอธาตุมืดเนี่ยธาตุมืดก็ยังหายได้เหมือนกัน โอ้โห stun ใครอะ stun มาไกลเกิน โอ้มายากลฝั่งตรงข้าม สู้เขา H H H summon โอ้โห summon อลอตไอ summon slot กับ เอเลนไปขวางให้เมื่อกี้ ชากะบับอมตะไป นี่โอเค โอ้โหอนุบิส ว่าทำไมช่วงหลังนี่เจออนุบิส9ดาว max แล้วมันแปลกๆวะ เกียร์หรือว่าเกียร์เขาไม่ถึงหรออนุบิส9ดาว max เลยนะ เกียร์เขาไม่ถึงหรือยังไงหรือว่าบอทมันอ่อนให้เราเนี่ย ชึบชึบปกติแล้วตัวอนูบิส9ดาว max เนี่ยมันต้องแบบมันต้องกว่านี้ เรารู้สึกได้เลยว่าทุกครั้งที่เราสู้กับอนูบิสเนี่ย9ดาว max มันต้องแบบมันต้องหนักหนากว่านี้นะครับแต่ทำไมช่วงหลังๆนี้อนูบิส9ดาว max มันดูแปลกๆหรือว่ามันโดน nerf หรอ <laughs> อนูบิส9ดาว max โดน nerf ตั้งแต่เมื่อไหร่ นะครับในร่าง9ดาว max เนี่ยมันไม่ควรจะอ่อนขนาดนี้นะจริงๆนี่ไง9ดาว max เลือดก็โห ต้านหลบ ทุกอย่างมันก็โอเคนี่ ชึบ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 เนี่ย ทำไมศักยภาพก็เต็มที่ ทำไมน้องดูเปราะบางแปลกๆวะ <laughs> หรือไอ้ไว้ถูก buff <laughs> อนุบิสถูก nerf หรือไอ้ไว้ผมถูก buff กันแน่นะครับมันคืออะไรหรือว่าแบบตู้ธาตุมืดมาไอ้ไว้ก็เลยแบบโดน buff ซะงั้นมายากลก็เลยแบบไอ้ไม่ดิตัวอนุบิสก็เลย drop ลงนะครับแต่ที่แน่ๆครับ CONY สล็อตครับตอนนี้เนี่ยมันเป็นแค่140นะครับ hyper อยู่นะครับคือถ้าถามว่ามันจะช่วยอะไรได้เยอะไหมเนี่ยในลีกที่ผมอยู่เนี่ยมันช่วยอะไรไม่ค่อยได้หรอกนะครับเลเวล140โดนเจมไม่ใช่ดิโดนบาวร็อกตุ้มเดียวเนี่ยนะครับยังไงมันก็ตายครับยังไงมันก็ไม่รอดเจอมายากลอย่างเงี้ยนะครับ skill ข้ามๆมาเจอNecromancer นะครับเจอตัวที่แบบเป็นธาตุแสงที่มันได้ damage แบบเจาะเข้ามาเนี่ยแป๊บเดียวน้องก็ตายแล้วนะครับแต่ถ้าเป็น hyper max นะครับใส่ปล่อยตัวเร็วนะครับเป็น9ดาวหรือ9ดาว max เนี่ยคุณจะเห็นผลชัดเจนเลยว่าตัวนี้เนี่ยมันโกงแค่ไหนนะครับตัวนี้เนี่ยจะใช้คู่กับเจม่วงนะครับใช้คู่กับเห็ดพิษได้แบบสบายเลยนะครับอยากป่วนแบบขั้นสุดใช้สล็อตกับเจม่วงแล้วก็ใช้กับเห็ดพิษครับ3ตัวเนี้ยใช้วนกันได้เลยนะครับ3ตัวรับรองเลยว่าในเกมเล่นเองหรือในเกมป้องกันเนี่ยฝั่งตรงข้ามจะปวดหัวมากนะครับ stun เปลี่ยนร่าง summon อลังการมากนั่นเองนะครับผมเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับคลิปนี้ก็ไว้แค่นี้แล้วกันนะครับอย่าลืมฝากกดไลค์กด subscribe กดแชร์ผมด้วยนะครับเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้นะครับบ๊ายบาย บ๊ายบายครับ บ๊ายบายนะ